วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2558 เดินธุดงค์มาถึง เขื่อน ลำพระเพลิง ก็อยู่ที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เดินจากบ้านบุพระเมืองมาถึงนี่ก็ประมาณเกือบ30 โล ประมาณ 30 กิโลได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆ 5 โมงกี่นาที 5 โมง 7 นาทีละ มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่าง กำลังก่อสร้าง มีงานก่อสร้าง ระดับน้ำก็ลดลงไปมาก เพราะว่าก็ไม่ใช่เป็นช่วงฤดูฝนแล้ว นะนี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่ต้นมะขามเทศ เคยมาเก็บ มันใส่ ล้าดวงอะไรก็ ชาวบ้าน ญาติโยมที่เขาทำ ก็ มีแค่นี้แหละ มีแค่สองหรือแค่2 ล้าน ก้อนหิน นี่ก็เป็น บรรยากาศ สถานที่ สบายตาดี เจ็บเท้าเลย เท้าแตก เดินเท้ามันแตกมันเจ็บ เท้าซ้าย ไปดูเท้าขวาดิเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่ได้ดูแล้ว ก็ปริเหมือนกัน <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่า เป็นสถานที่ที่พักผ่อนสบายตา แล้วก็ เฮ้ย อันนี้มันคนถ่าย ก็พอจะมองเห็นได้เหมือนกันบรรยากาศ น่าจะดูได้ เหนื่อยเหมือนกันวันนี้ นี่บรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอวังน้ำเขียว เขาลูกนู้น ซึ่งพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ไม่แน่อาจจะเดินผ่านไปเหมือนกัน ข้ามไปออก ละเริง เนาะบ้านละเริง วันไว้แค่นี้แหละ ดูสบายสบายตา